สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามา ไร่มันสำปะหลังนะครับ แปลงมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ไม่ได้ฝนมาเกือบเดือนแล้วนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ อุตส่าห์ดีใจตั้งแต่เมื่อวานนะครับ พายุเข้านึกว่าฝนจะตกถึงนี่นะครับ พอเข้ามาดูจริงๆ ไม่มีรอยฝนเลยนะครับ สภาพดินแห้งยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับ ฝนตกเฉพาะตรงที่นานะครับ ที่แปลงไร่มันสำปะหลังไม่ตกนะครับ อุตส่าห์ดีใจนะครับ ว่าจะเข้ามาเช็คว่าจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ผิดคาดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องรับชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับ ดูไร่มันสำปะหลังประกอบไปด้วยนะครับ เมื่อคลิปก่อนๆนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมได้ทำการ นำเรียนพี่น้องให้ทราบแล้วนะครับ ว่า ช่วงไหนที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับการปลูกมันสำปะหลังนะครับ สำหรับแปลงนี้ของผมนะครับ จะทำการปลูกเมื่อต้นเดือนมกราคมนะครับ ช่วงธันวามกรา ถึงกุมภาพันธ์นะครับ ช่วงนี้ปลูกได้นะครับ ดินค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะครับ ถ้าปลูกช่วงนี้ถึงจะติดแล้งช่วงเมษาพฤษภา ต้นก็ไม่ตายนะครับ ถ้าโตมาขนาดนี้แล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรดีๆเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ เข้ามาดูนะครับ เข้ามาเช็คความพร้อม นึกว่าฝนจะตกใส่นะครับ แต่ไม่ตกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไร่มันสำปะหลัง ฝนไม่หยดใส่เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ